สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผม โอชิมาแล้ว วันนี้เราจะมากินขนมโดนัท โดนัท กับน้ำชาเย็น ชาเย็น มาเรามากินกันเลย กล่องละ20 บาท ได้ประมาณ7 ชิ้น ได้เยอะมาก นิ่มๆ หอม อร่อยมาก เข้ากันนะ ลูกเกด ลูกใหญ่มาก ลูกเกดลูกใหญ่มาก อร่อยหวาน ชิ้นใหญ่มากนะ กล่องละ 20 บาท สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมา หมู่บ้านหนองบัวขาว ตำบลบัวลัง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ถ้าใครสนใจขนม หรือว่าชาเย็น สนใจมาได้ที่ร้านคาแคร์กาแฟสดนะครับ จะมีบริการล้างรถหรือว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คระบบรถก็มีนะครับ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยว มีชาเย็น แล้วก็มีขนมเนี่ยครับ ชื่อร้านคาแคร์กาแฟสดนะครับ อยู่หมู่บ้านหนองบัวขาว ตำบลบัวลัง หมู่ 22 ครับผม สำหรับคนที่ถามเข้ามานะครับ ว่าทำเพื่ออะไร ผมบอกเลยว่า ผมทำเพื่อหาเงินช่วยพ่อแม่นะครับ เพราะว่าผมเป็นคนพิการ ไปทำงานอย่างอื่นไม่ได้ ก็เลยต้องเปิดสร้างรายได้จาก YouTube นะครับ แต่ตอนนี้ยังเปิดไม่ได้ เพราะยังไม่ผ่านกฎ 4,000 ชั่วโมงครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว